ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าจะมาเป็นเพื่อนกับลูกฉันอะ ช่วยสำเนียกตัวเองด้วยนะว่าฐานะน่ะมันต่างกัน
ค่ะ
วีน่าแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปคบกับไอเด็กคนนั้นน่ะเรารู้เหรอว่าเขาเป็นคนยังไงอะพ่อแม่เขาเป็นคนยังไงครอบครัวเขาเป็นคนยังไงเนี่ยเราไม่รู้หัวนอนเปาท้ายไม่รู้ว่าเขาคำพูดเป็นยังไงคบกันไปได้ยังไง
แม่คะ แต่จีต้าเป็นคนดีนะคะแม่ แล้วก็เป็นเพื่อนคนเดียวที่หนูเหลืออยู่ นอกนั้นแม่ก็ไม่ให้หนูไปคบกับใครอีกเลย
รู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนดีเรารู้จักครอบครัวเขาเหรอรู้จักพ่อแม่เขาเหรอ เขาอาจจะหลอกเราก็ได้เขาน่าไว้ใจเหรอ จำไว้เลยนะอย่าให้แม่เห็นนะว่าไปเดินไปไหนมาไหนกับเขาอีกอะแม่จะฟาดให้
วันนี้เรียนสนุกมากๆเลยเนอะว่าไหมครูจอยที่มาใหม่อ่ะสอนดีมาก
ใช่ เราไม่ง่วงเลยตอนที่ครูสอนอะ
พรุ่งนี้อย่าลืมเอางานที่ครูสั่งไปด้วยนะ
ได้สิ เดี๋ยวตอนเย็นเรากลับบ้านค่อยไปซื้อ เดี๋ยวให้แม่พาไป งั้นเรากลับก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวเราต้องกลับไปซื้อของทำงานอีก
งั้นเดี๋ยวเราฝากเธอซื้อของด้วยนะ
ให้เงินเพื่อนทำไม เพื่อนแกจนมากเลยเหรอ
แม่คะ หนูแค่ให้เงินเพื่อนไปซื้อของมาทำงานเองนะคะ
แล้วเพื่อนแกไม่มีปัญญาซื้อหรือไงถึงต้องให้แกมาออกเงินก่อนอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้เอง กลับบ้านก็ไป เราก็เหมือนกัน อย่าเที่ยวไปขอเงินใครเขาแบบนี้นะมันไม่ดีรู้ไหม ไปได้แล้ว เข้าบ้านได้แล้วแม่บอกกี่ครั้งแล้วจะคบเพื่อนแต่ละคนก็ดูให้มันดูดีมีฐานะคู่ควรกับตัวเองหน่อย ไปสอนไม่รู้จักจำ
อ้าวจีต้า มาแต่เช้าเลย มีอะไรหรือเปล่า
ฉันว่าจะมาทำการบ้านบ้านแกซะหน่อย พอดีพ่อแม่ไม่อยู่บ้านอะ
วันนี้คงไม่ได้หรอก แม่ฉันอยู่
วีน่าใครมาแต่เช้านะลูกแม่บอกให้ไปล้างจานน่ะล้างหรือยัง
เดี๋ยวแม่
แกอีกแล้วเหรอ นี่มาทำไมเนี่ยจะมาขอข้าวกินเหรอ
เปล่านะคะ หนูแค่จะมาทำการบ้านเฉย
ฉันไม่เชื่อแกหรอกการบ้านน่ะข้ออ้างสินะที่บ้านคงไม่มีข้าวกินและฉันน่ะก็ไม่มีข้าวให้แกกินเหมือนกันกลับไปได้แล้วไปล้างจาน
ค่ะแม่
เดี๋ยว ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าจะมาเป็นเพื่อนกับลูกฉันน่ะ ช่วยสำเนียกตัวเองด้วยนะว่าฐานะน่ะมันต่างกัน
ๆค่ะ
วีน่าแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปคบกับไอเด็กคนนั้นน่ะเรารู้เหรอว่าเขาเป็นคนยังไงอ่ะพ่อแม่เขาเป็นคนยังไงครอบครัวเขาเป็นคนยังไงเนี่ยเราไม่รู้หัวนอนเปล่าเท้าไม่รู้ว่าเขากับเพื่อนเป็นยังไงคบกันไปได้ยังไง
แม่คะ แต่จีต้าเป็นคนดีนะคะแม่ แล้วก็เป็นเพื่อนคนเดียวที่หนูเหลืออยู่ นอกนั้นแม่ก็ไม่ให้หนูไปคบกับใครอีกเลย
รู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนดีเรารู้จักครอบครัวเขาเหรอรู้จักพ่อแม่เขาเหรอ เขาอาจจะหลอกเราก็ได้เขาน่าไว้ใจเหรอ จำไว้เลยนะอย่าให้แม่เห็นนะว่าไปเดินไปไหนมาไหนกับเขาอีกอะแม่จะฟาดให้ สวัสดีค่ะคุณนาย วันนี้ท่านผู้กำกับไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อไม่อยู่แล้วจ้ะท่านออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะจ๊ะ ว่าแต่เธอมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อก็เรื่องงานที่คุยกันไว้อะค่ะมีเรื่องอยากจะรบกวนคุณนายนิดหน่อยอะค่ะ
อ๋อ งานที่จะไปจัดโต๊ะ จีน200โต๊ะนั้นใช่ไหม
อ่ะใช่เลยค่ะคือว่าดิฉันจะรบกวนให้คุณนายอะจ่ายยอดทั้งหมดเลยได้ไหมคะ
อ๋อได้สิจ๊ะ เราคุ้นเคยกันอะยังไงก็ได้อยู่แล้ว ว่าแต่งานนี้เนี่ยเธอก็ต้องจัดให้ดีๆก็แล้วกันนะ
ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะคุณนายต้องการอะไรเพิ่มเติมนะคะแจ้งมาได้เลยค่ะ
ได้เลยจ้ะเออเห็นท่านบอกว่าอยากจะได้นักร้องแล้วก็วงดนตรีด้วยเธอมีไหมจ๊ะ
โอ้ยดิฉันมีครบหมดทั้งวงจรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องดังๆหรือว่าอาหารดีๆนะคะเดี๋ยวดิฉันส่งรายละเอียดให้นะคะ
กว่าจะถึงงานเนี่ยก็อีกตั้งเดือนกว่า
ค่ะ
ยังไงเธอก็เตรียมงานให้ดีๆนะ แล้วถ้างานนี้จัดออกมาดีเนี่ยงานหน้าของท่านรองเนี่ย ฉันจะเชียร์เธอให้
อ้าว ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณนายรับรองเลยนะคะว่าหนูจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ
ได้เลยจ้ะจ้ะ
เอานักร้องที่ดังที่สุดในตอนนี้เลยนะค่าตัวไม่เกี่ยง แล้วเดี๋ยวโอนมัดจำให้เลยจ้ะ ฮัลโหลบอย เจ๊เองนะ โต๊ะจีน200โต๊ะจัดการได้เลยจ้ะ เจ๊ขอของดีเกรดวัตถุดิบที่ดีที่สุดเลยนะจ๊ะ โอ้ ราคาไม่ต้องเกี่ยงเดี๋ยวเจ๊โอนมัดจำให้ทันทีเลยจ้ะ เน้นนะ ต้องของดีมีคุณภาพสดๆใหม่ๆเลยนะจ๊ะ โอเคจ้ะ
ป้า ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวป้านั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
จ้ะแป๊บนึง
ค่อยๆนั่งนะคะป้า ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
หนู ป้าอยากกินน้ำป้าขอน้ำกินหน่อยได้ไหมลูก
ได้จ้ะป้า งั้นป้ารออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ นี่น้ำค่ะป้า ค่อยๆดื่มนะคะ
ขอบใจนะลูก หนูเนี่ยน้ำใจดีจริงๆเลยลูก
ไม่เป็นไรค่ะป้า
จ้ะ
วีน่าออกมานี่เลยนะ แล้วนี่ป้าแก่คนนี้เป็นใครเนี่ย โอ้โห สภาพตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ย แล้วสกปรกโสโครกขนาดนี้ไปยืนคุยกับเขาได้ยังไง
ป้าแกแค่หิวน้ำค่ะแม่
นี่อย่าบอกนะว่าแกเอาน้ำให้มันกินน่ะ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปช่วยเหลือใครมั่วซั่ว
ป้าแกแค่หิวน้ำนะคะแม่
ไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องมาเถียงแม่ เข้าบ้านไปเลยเดี๋ยวแม่จัดการเอง เข้าไปเร็วๆนี่ป้า ออกไปจากหน้าบ้านฉันเลยนะ ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้เลยไป
จ้ะจ้ะ ป้าขอนั่งพักแป๊บได้ไหมป้าจะเป็นลมเนี่ยลูกสาวป้าน่ะอยู่ในซอยข้างใน
ก็ฉันบอกว่าให้ออกไปตอนนี้เลยไงป้า ป้าพูดไม่รู้เรื่องเหรอเร็วๆ
ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ
แล้วคนไม่รู้จักกันเนี่ยจะมานั่งหน้าบ้านกันได้ยังไงเนี่ย คนจะทำความสะอาดบ้านเอาเดินเร็วๆหน่อยสิ โอ้ย คนสมัยนี้เนาะ ลูกสาวฉันก็ใจดีซะเหลือเกินไม่สนใจเลยนะจะโมจะโจรมิจฉาชีพอะไรเนี่ย
แม่ โอ้ยนั่ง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 
โอ้ยเมื่อย
นี่ มาได้ยังไงเนี่ยทำไมไม่บอกหนูละจ๊ะหนูจะได้คนไปรับ
เออจะบอกทำไมล่ะ แม่ก็อยากจะมาเซอร์ไพรส์เองอะแหละ
อือหือ เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะคุณแม่ขาแล้วดูสภาพสิคะเนี่ยอืม
อืม เออ ตอนที่เดินมาน่ะนะระหว่างทางอะเหนื่อยจะเป็นลม แม่ก็เลยไปนั่งพักไม่รู้หน้าบ้านใคร แต่ลูกสาวนะสวยน่ารักมากเลยลูก แต่อีนางแม่นี่นะโอ้โหปากจัดจริงๆไม่รู้ปากมันไปอมอะไรมาด่าได้ด่าดีคนสมัยเนี่ยนะช่างแรงน้ำใจจริงๆลูกเอ้ย
โอ้แม่ไม่ต้องไปสนใจเลยนะจ๊ะใครที่เขามีน้ำใจกับเราเนี่ย
อืม
เราก็มีน้ำใจตอบถ้าใครไม่มีน้ำใจกับเราเราก็ไม่ต้องไปคบเขาแม่ นะเออ ว่าแต่แม่ทานอะไรมายังจ๊ะ
ยังเลยลูก แล้วไอ้ จีต้ามไปไหนล่ะ
อ๋อทำการบ้านอยู่บนห้องนะจ๊ะ
โอ้ทำการบ้าน
นั้นเดี๋ยวแม่นั่งพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูไปทำอาหารให้
ได้ลูกได้
นะนั่งพักให้เหนื่อยก่อนเอากระเป๋าว่างกระเป๋าว่าง
เออ เปาว่างเปาว่าง
จ้ะจ้ะลูกเออนะเดี๋ยวหนูมานะ
ร้านอาหารร้านนี้อร่อยนะลูกวันหลังหนูพายายมากินอีกนะ
ได้เลยค่ะคุณยาย เดี๋ยววันหลังหนูพามากินอีกนะคะ
จ้ะลูกจ้ะ
จีต้า อ้าววีน่าเพื่อนหนูเองค่ะคุณยาย
จ้ะ
นึกว่าใครที่ไหนดูซิแต่งตัวสวยงามมาเดินในซอยที่แท้ก็คู่ขอทานยายหลานคู่นี้นี่เองวันนี้แต่งตัวสวยดูดีมีสกุลทุยแต่ก็ยังสถุนเหมือนเดิมอ่ะนี่ แม่ขอเตือนไว้เลยนะเวลาจะคบเพื่อนก็ดูหน่อยนะไม่ใช่ดูเนี่ยสภาพอะไรอย่างนี้เนี่ยคบไปแล้วก็เสียสุขภาพจิตเสียเวลา
มีอะไรกันเหรอจ๊ะเซียน
อ๋อสวัสดีค่ะคุณนายมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
อ๋อก็มานานพอที่จะได้ยินเธอด่าสองคนนี้จ้ะ
โอ้ยอีสองคนนี้นะคะมันเป็นคู่ยายหลานขอทานริมถนนแถวนี้แหละค่ะสมควรแล้วค่ะที่จะโดนด่านะคะเนี่ยเห็นหนูกับลูกเดินมานะคะสงสัยจะเดินมาขอเงินค่ะหนูเลยจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะคุณนายไม่ต้องไปสนใจเลยนะคะ
แล้วทำไมฉันจะสนใจไม่ได้ล่ะเพราะว่าฉันรู้จักสองคนนี้
อ๋อคุณนายรู้จักด้วยเหรอคะแหมไม่ต้องไปรู้จักหรอกค่ะคนแบบเนี้ย คุณนายคะเดี๋ยวเราอะเข้าบ้านไปดื่มน้ำเย็นๆนะคะเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็คุยเรื่องงานเซ็นสัญญากันดีกว่านะคะอยู่ตรงนี้มันร้อนแล้วก็เหม็นสาบสกปรกคนพวกนี้ด้วยอะค่ะ
ฉันคงไม่เซ็นสัญญาอะไรกับเธอแล้วจ้ะเซียน
ทำไมล่ะคะคุณนายเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อยากรู้จริงๆเหรอ ก็คนที่เธอยืนด่าสองคนอยู่เนี่ยคือแม่กับลูกสาวฉันเอง
ฮะ คุณนายหมายความว่าไงนะคะ
เธอฟังไม่ผิดหรอกเซียน สองคนเนี่ยคือแม่กับลูกสาวฉัน
คุณนายคะ หนูขอโทษนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจจะว่าแม่ของคุณนายเลยนะ หนูไม่รู้จริงๆค่ะว่าเขาเป็นแม่คุณนายอะค่ะ
ฉันยกโทษให้เธอนะเซียน แต่ว่าเรื่องงานเนี่ย ฉันคงให้เธอทำต่อไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ากลัวเธอเนี่ยจะไปด่าคนในงานของฉัน ฉันจะให้คนอื่นทำ
ไม่ได้นะคะคุณนายหนูอะจ่ายเงินมัดจำไปแล้วนะคะทั้งค่านักร้องทั้งค่าอาหารอะถ้าคุณนายยกเลิกหนูหนูก็เป็นหนี้สิคะ
เอามันก็เรื่องของเธอ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ฉันก็ไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรกับเธอด้วย ทุกอย่างเธอจัดเองทำเอง เธอคงฟ้องอะไรฉันไม่ได้หรอกมั้ง
คุณนาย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 ค่ะคุณนายหนูขอโทษนะคุณนายหนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นแม่คุณนายหนูไม่ได้ตั้งใจจะว่านะคะคุณนาย
คุณนายคะ คุณนายอย่าเลิกจ้างแม่หนูเลยนะคะ หนูขอร้องแล้วค่ะคุณนายนะคะ
ฉันเห็นแก่ความดีของหนูนะ ฉันเนี่ย ก็จะไม่เอาเรื่องแม่เธอที่มาด่าแม่ฉัน แต่เรื่องที่จะจัดงานเนี่ย ฉันไม่เอาแน่นอน จำไว้นะเซียน ถ้าเธอยังไม่รู้จักใครจริงเนี่ย เธอก็อย่าไปด่าหรือว่าดูถูกเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนจริงๆ เธอก็ไม่ควรที่จะไปพูดแบบนั้น
คุณนายคุณนายค่ะคุณนาย
ไปค่ะแม่ค่ะ ไปค่ะลูกกลับบ้าน
คุณนายอย่าทำอย่างนี้ค่ะคุณนายคุณนายค่ะคุณนายคุณนายหนูขอโทษค่ะคุณนายหนูขอโทษค่ะคุณนายโอ้ยคุณนายคะหนูเป็นหนี้นะ แล้วแม่จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาล่ะลูก แม่วางมันจำไปหมดแล้ว คุณนายคุณนาย